วัสดีทุกคนทุกท่านด้วยฮะ วันนี้อยู่กับผมเองไททันสปีกเกอร์วูแมน แล้วก็
กับ คีปฮอกแมน
เย้ วันนี้เราจะมาเล่น โอไฮโอโหมด โอ้ทุกคน อย่าลืม ย้อนเวลากลับไปช่วงที่โอไฮโอโหมดยังไม่ถูกลบฮะ แล้วถ้าเป็นช่วงที่คนดังคนที่เขาเล่นเยอะกันมากเลย และตอนนั้นพวกเราก็เล่นด้วย แต่พวกเราไม่มีปัญญาการถ่ายคลิป พวกเราก็เลยทำได้แค่เล่นเฉยๆ และโอไฮโอโหมด ก็ได้กลับมาอีกแล้ว วู้วันนี้คือผมว่ารู้วิธีการถ่ายคลิปแล้ว อันจริงก็รู้ตั้งนานแล้วล่ะ
ได้เป็นทีวีบูแมนงั้นเหรอดาร์คสติกเกอร์
กินเลเซอร์มา
ทีนี้ก็มีแต่ตัวแซนต้าได้ไหม แซนต้ามาเหอะ
แสนตา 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 โหมาถึงก็ได้อัปเกรดไททันเข้าไปเลย โอ้พระเจ้าโคตรดวงดีทุกคน โฮ้ย อ๋อ โอ้ โอ้ เฮ้ยบอสทอยเล็ต
ไปเอาจะปั๊มปังนี่ก็ได้
What? What the hell? ผมวางไม่ได้ แล้วนะวางไม่ได้ คือแต่ละตัว
เฮ้ยเมื่อกี้ได้แซนต้า
โอ้อันนี้500
1 2 3 4 5
อันนี้วางไม่ได้
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 2 3 4 5 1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  2 3 4 5แซนต้าเป็นมา เอ้ยมันก็ไม่แย่นะ ไปคลิปหน่อยฉันต้องการเงิน
Auto skip เลยดิ ช่วงแรกๆก็กินเลเซอร์ก็จะสำคัญหน่อย
มา
เฮ้ย นักถ่ายรูป เพื่อนนักถ่ายรูป
เออ โอ้ได้แล้ว
นักถ่ายรูปชัด ตอนนี้ยังหาแซนต้ายังไม่ได้เลย
กินหาได้แล้ว
เฮ้ย ไอเพื่อน
ฮะ
ไอฐานทัพทะเลทรายอะราคาการวางเท่าไหร่อะ
น่าจะไม่รู้ ไม่เคยเห็น ก็เลยไม่รู้
เอาวางได้เลย
ฟรีเหรอ
มี
ฮะ
มีทำไม
ฟรีเหรอ
น่าจะฟรีมั้ง น่าจะฟรีแหละ1 2 3 4 5 2 3 4 5ยังหาตัวฟาตังยังไม่ได้เลยเฮีย วางตัวนี้ไปก่อน
อีกแล้ว อ่ะได้ตัวแล้ว คือตัวแล้วค่ะ
เฮ้ยกอลลี่ เราได้อัปเกรดไททันซินิมา
เอ้ย ไอ้เยี่ยม
เฮ้ยแอสโตแอสโตแอสโต เพื่อนแอสโตราคาวางเท่าไหร่
แอสโตราคาวาง2,500
2,500เลยเหรอ โอ้โหต้องเก็บตังค์นะเนี่ย
สไปเดอร์ทีวีแมน
เฮ้ยแต่ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สปีกเกอร์ นี่คือสไปเดอร์ทีวี
ได้แล้วเพื่อนแอสโต แอสโต ใครโทรวะ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนนั้นเลยฮะ
สไปเดอร์ทีวี
โอเคผมกลับมาแล้วตะกี้ไปเข้าห้องน้ำมา ซึ่ง เดี๋ยวตอนท้ายอะเดี๋ยวผมมีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นกันฮะ เพื่อน เพื่อน
ฮะ
ไปพูดมาสิ
อะไรเหรอ
ตะกี้ฉันพูดว่า เดี๋ยวตอนท้ายฮะเราจะมีกิจกรรมให้เล่นกันฮะ นายพูดมาว่าตอนท้ายเราจะมีกิจกรรมอะไร พูดมา
เจ็ด
เราจะแจกไททัน ในไททัน อัปเก ไนท์สปีกเกอร์แมนหนึ่งตัวฮะ ซึ่งในตอนท้ายฮะ ใครเล่นกิจกรรมได้ฮะ ก็รับไปเลยสุดพิเศษไนท์อัปเกรดไททันสปีกเกอร์แมนวู้
แต่ว่าทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ด้วย
ใช่ ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อของตัวเองกันด้วยฮะ เดี๋ยวผมจะแจกฮะ ให้ทุกคนเลย แต่ว่า
ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่สิ อืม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 
แอสโตไม่หลับง่ายๆหรอกใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่อยู่แล้วล่ะอ้าวกดผิด
เฮ้ยมีดบอลเมนไททันมีดบอลเมน ได้ไททันมีดบอลเมน
แล้วนายดูดิดู แต่ฉันตัวโหดที่สุดเลย
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวฟาร์มตังเลยอ่ะ
ทุก ดูอัปเกรดไททันคอสสี่วงรัศมีในการหยุดเวลา
ข อตัวฟาตังขอตัวฟาตังหน่อยสิ หุย ขอตัวฟาตังโอ้โหได้แต่ดีเจ บูทได้ไหม บูท พลัง
เอาก็ได้ เอาบูทไททันคอสอะ
จริงดิ
อืม
ก็คือให้ฉันบูทไททันคอร์สเหรอ
ใช่
แป๊บนึงขอหาตัวก่อน เมื่อกี้เพิ่งขายไป อยู่ไหนเนาะ
I will for you.
ฉันขอวาง engineer ก่อนเลย
It's I will.
Engineer น่าจะฟรีมั้งไม่แน่
Engineer 200
อ๋อเหรอ ตอนนี้ฉันวางตัวกันหลับ วางตัวให้แบบตบหน้าเพื่อนแล้วก็ให้ตื่นเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ hyper เดี๋ยวตัดภาพไปตอนรู้เลย โอเคทุกคน wave 40แล้ว
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเหล็ก เออพังกินก็ได้วะไอ้เหี้ย
อืม เปลี่ยนเหมือน เฮ้ยอยู่นิ่งๆสิ โอดินเดี๋ยวโดนดูด เฮ้ยอยู่นิ่งๆสิ
What? Bruh. ก็ยังหาแซนต้าอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้เลย ดวงกูจะซวยไปไหน เออซัส จาก ฮ่าฮ่า I know I got some. I สวัส ไอ้ฐานทัพก็มาบ่อยเกิน ซัส
โอ้โห
จาก ฮ่าฮ่า I know I also okay. Now what? Now what? ก็อย่าตัดภาพไปตอนที่พวกเราจบเลย โอเคทุกคนเราเสร็จแล้ว แล้วพวกเราได้เวลาตาย
เล่นกัน เล่นแบบอะไรกัน
โอเคกับลูบี้
เออ ก็ผ่านแล้ว ก็ผ่านง่าย
เอยูเล่น ฮะ
โอไฮโอก็ผ่านง่ายอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวยูเล่น Skibidi Toilet อีกแล้วใช่ไหม
โอเค
ใช่
โอเค ก็มาถึงตอนท้ายแล้ว โอเค กิจกรรมง่ายๆก็คือ แค่ ทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็กิจกรรมง่ายๆเลย ก็คือให้ทุกคนไปเล่นโหมดโอเอโอแบบโซโล่ ถ้าเกิดทุกคนผ่านแล้ว ให้คอมเมนต์ใต้คลิปด้วย
ไปขอนอนสักงีบนึงนี่ เบา
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ